พี่น้องเอ้ยพี่น้องแข้งบน โอ้ ปิ้งปลาเฮ้ย ทุกแล้ว เอา ไปให้ได้ก้อยผลห้ามหัว กินข้าวตาม
ร้อยไหม
ปิดบ่ได้แล้ว ห้อยเมื่อเลย
โอ้ยเว้ย
เออเพื่อเขาสิปิด ค่ำก็แล้ว สบายดีทุกคนวันนี้พบกับสิงห์เฮฮาอีกแล้ว วันนี้พวกเขามาที่ นาไก่เขี่ย มาหาป่ามื้อนี้ มาหากินก้อยป่ากินข้าวนอกบ้าน ตอนนี้ทีมงานกำลังลงหนอง นี่เนาะ ใส่หมองมื้อนี้ น้ำขุ่น ตันเอาป่ากะ <coughs> ป่าอยู่บึง เป็นผายผายน้ำล้น ฮะ
กบอย่างใช่
ครบอย่างใส่แล้วอยู่ไหนเลยทีมงานนี่ชิดเบสทีมงานผู้หนึ่ง มีหลายทีมหลายภาคส่วนนี่เนาะอันนี้เป็นบึงนาแกขี้อ่ะ ผายน้ำล้น พันเอิญเนี่ยลามลามลาม นี่ปลาสู้ตัวใหญ่นี่นะนี่ ง่าย รอแกล้งมาด้วยนี่เถื่อมันไหล อันนี้เป็นพาย โอ้โหเพิ่นเฮ็ดอย่างตะกี้เนาะ เกิดมาก็เคยได้ยินแล้วก็เคยเห็นเลย โอ้เมื่อย เป็นไร เด้ป่า มุดแม่มุดแม่สถานการณ์มุดแม่ เออ
งูนี่เอาเครื่องมานำกันดี
โหมันก็นั่งล่างแล้วบัดมือใช้เบิ่งดูป่า ปากกาเนาะถือว่าเป็นหนองปากกาเลยเด้เขตนากะเคียนี่
จะได้แยงปลาเลยเต้ามา
สลามุดนี่ มุดเบิ่งอยู่นี่ดู มันน่าสิใส่
เดี๋ยวพอตีน้ำแห้งแล้ว
เล็ดสลาเฮ็ดแล้ว
ลงรถในเอื้อมนี่ แกชื่อลงรถ
บินหุ่งเลยลง
เออ
เห็นเห็น
หลายบ่เฮ้ย บ่ หลายบ่
เอาถุงมาถุงมา
อ่าสลามันคือได้มันไหน
จับปลา จับปลามันเป่า
โอ้สดบ่เฮ้ย <laughs>
นี่ในเอื้อมหินนี่เต็มหมดเลยปลา
น่ะ
คือได้ตัวใหญ่คือเห็นเลย
มันก็ซ้ำนี่แหละบ่ได้มีตัวใหญ่
มีตัวใหญ่ตัวนึงไหนจับเกือบ
นี่นะมันอยู่มันเห็นตัวใหญ่ตัวนึง
มีเตะตัวนี้
เออ ไม่ได้ก็เห็นอยู่บ่ ทำเห็นป่าน้ำเลย ปลามันขึ้นป่ะ ปลามันขึ้นป่ะบ่เหรอ
เจ้าพูดว่า
โอเคทุกคนตอนนี้พวกเขาก็ได้ย้ายบ่อนมาหาบ่อนใหม่ ปลาเนื่องจากว่าบ่อนนั้นบ่ได้ปลาน้อย หาปลาก้อย
ผมพูดผม
นี่เนาะ ฮะ
ผมพูดตรงนี้ผม
ใช่
อะไรฮะ อะไรให้บอกอะไร
ปลาเป้า
เออเป่าเป่า
โอ้
เป่า
เออตันตันนี้เลยตันนี้กับตันนั้นไว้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  ไว้ไม่ลำเขี่ยวลงไว้ผู้มวยมันอ้อเออ นี่เนาะเขาสิสกัดไว้เห็นบ่เด้เต็มเลยฮะ
ไปมาดาชื่อนี่ ว่าไง
นี่เต็มหมดเลยป่า
นะนี่
ฮะ
เอาเกาะนั่นนะ มองนี่นะเกาะใช่นี่
อ้าว นี่ เอาเดี๋ยวไม่ เอาไปใส่ ตันไว้เลย ป่ามันหลายแห้งเนาะนี่นะผู้ป่าซิวนี่นะ ผู้ มันเบิ่นจม อ๋อตัว เอามาดิกวดเอาเลยเลย โอ้ปากก้าส่วนลายฮะ อ๋ออยู่ในเต็มเลย จนดำเลย ป่า
นี่ก็ไล่แบบนี้แน่บอก นอนนะจิกเอาเลย
ทีนี้ก็หลายป่า นี่เนาะ
เอาเลย
เฮ็ดเป็นอันนั้นเฮ็ดแบบนั้นนะเฮ็ดเป็น
มองมาเลยเฮ็ดเป็นยังไง
รามเฮ็ดเป็นคือแยงกันนะ เออเฮ็ดไปเข่งเข่ง อ่าดำเลย มัน ลุกขึ้นกันไหม เอา ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ยอยู่ช่วงก็คือโตนี่สิ
ก็ได้ดำจู่ โอ้ยสึกมองบ่นี่ แล้วคนนี่ได้ถึง
นี่นี่มองอะไร เข้ามองเวิร์ด
เอ้ย
โอ้อยู่พี่ มามา
จน
เป็นเอื้อมหินจังหวะแล้วเป็นเอื้อมหินลงพุ่มผู้ เออมาเครื่องเล็ก
อะไรมันออกมาซะ
เอาเลย จับมาเลย
ฮะ
เลย
งมมาเลย โอ้โอ้มีแต่ปากกา
เครื่องอ๋อก็มันขึ้นลำ
มองแล้วตัวที่มันยังเหลือเลย ปันตัวที่มันยังเหลือแล้วลงไปกวนใช่น่ะ มันมันลอยต่ำใช่เลยแหละ
อันนี้เนี่ยได้นี่พออันนั้นบ่นี่
เออขึ้นไปก้อนกระดุงค่ะ มันหลายแฮงทุกคนบ่ฮู้แนวสิเอาเว้ยปลาน้อยทั้งลุ่มมันมันนี่หิน
โมงนี่นะ
มันเลยเอายาก
เดี๋ยวจับโต๊ะนี่สิจับตรงๆนี่
เอา
จับข้างล่างนี่
เอา รถ
ก็จะจับไปเลยเอาเลย
เอาเข่งๆไหมเข่งๆเข่งๆเออ
โอ้ย
เอา
จับเอา ได้เลย
ที่ไหนกูเห็นออกมา
โอ้แย่อยู่ข้างสิ
อ้าวกูบอกมันดักลงนี่เข่ง
ลงลงลง ลงลง
ไม่ได้
โอ้ ลงลงลง
ลงแล้วลงแล้ว
ลงอยู่บ่
เออลงมาแล้วลงมาแล้วเออไล่ออกมาไล่ออกมา
ลงลง
ดิดิ ขึ้นขึ้นไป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 ล่ามไว้ นี่ ฮะ เอาดิแม่โอ้มีแต่ตะปากก้า อ่ามีกระบอก
ปากกาเว้ย
โอ้บ่มาแล้วใช่แบบนี้ อ๋อ
ผู้ปากกาผู้พี่เอาผู้ปากกา
เออ ยังมีอยู่บนเอาฮะ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้พวกเราก็ได้มาตั้งแคมป์กันแล้ว หากินข้าวกินน้ำแล้วเดี๋ยว เอาเอาหม้อมากางไว้แล้วกัน <coughs> เก็บใส่คนผมแม่น หมดป่า ทีมงานเรา กำลังครัว
จานมาจานมา
ทีมงานเรา เฮ็ดตัว เอามาเฮ็ด อยู่พี่นะ
เด็ดเลยเลยเด็ดขี้เด็ดมัน
เด็ดหัวครัวขี้ คือว่าเอาหมานอยู่เนาะมันนี่มองเขาซื้อเท่าไหร่วะหกสิบห้าพัน หกสิบห้าพันคุ้ม อ๋อถ้าให้อีแม่เบิ่งอีแม่แต่ละสะอ่อนขนาดไหนป่าจนดำเลย อันนี้ไผ่ไผ่แกง ปั่นแว่นปั่นแว่น คืออะไรไก่เขี้ยมันนี่ บรรยากาศแบบ อือหือ มีได้เหย มันจากนั้นก็เรียกว่ามีตัดนะ นั่นขี้เมี่ยงพา อยู่ในหลังกระบะด้วยค่ะ ถือมาเบิดอ่ะ อันนี้ปลา ก่าอันนี้ไว้ปิ้งส่วนนี้ ส่วนหนึ่งไว้ก้อย ปลาข้อนี่ ต้มเลยเหรอ อ่ะ หูสิบุดูเบิดแล้วบ่ โอ้หางมันแดงเขาก็ อืม อันนี้น้ำเนาะ ก้อยปลาใส่ข้างข้างมันแดง นี่ซีมึงดูเป็นอะไรไปเรียกใช่ละ
โอ้เรียบร้อยแล้วแหละ
ซีมึงดู สดกูดเลย ไปได้เป็นนัวสิอีกไปได้
ยอดโอ้
เออ
ใช่ลายแล้วนะชื่อแล้วนะเป็นนัวนะ
ปิ้งปลา ล้างอันทิมก่อนไหมอันนั้นโอ้กลามเห็ดข้าวได้แบบน่ะ
นี่นะ
ตัวเอาน้ำมันทิ่มมา
ทิ่มแล้วนะ
คิดว่าสิเปลี่ยนซะดอก
เอาใส่พริกขั่วใส่ยังเรียบร้อยแล้ว
ปิ้งปลา เออใส่ใส่เลยจะเปลี่ยนเลย
กินพวกเรา
โอ้เสียงจอยเฮา
ปากกาปากกา
บ่มาดอกคน
ไปทางอื่นได้ผลได้อย่ามาทางนี้ได้ อีกตัวหนึ่งซะ
ก็พักกันที่ตลาดกันนี่
เอาชิวเอาเจอ ไปรถ
นี่เนาะ <laughs> เอาดิ
ไปได้เหรอไปเลย โอ้มึงนู้น
เขียวแล้ว
เอาไปชุบกันนี่ ชุบเลยแล้วเลยไหน
เอาลงดูแล้วแล้วเลยก็
หาแนวใช่มันนี่แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี่อันนี้ไปนึง
เอานั้นหม้อออกไปล้างหม้อไปเตา ปะก่อนเลย
นี่แหละใส่นี่แหละนี่พอดีป่ะ
เออพอดี
โอ้ยพอตกได้ ชอบกินน้ำกันเลย
มึงได้มีอย่างเปียกเอาเข้าในรถเลย
ทางพี่กับพ่อทางพี่ เขาไปกินอยู่ในรถแท้ๆมันนี่ หม้อไฟอยู่บ้าง
มาพยายามมันดอก
นกเหนียวบ่ เอ๊ะยังกินในรถยังกินอยู่ อ๋อตัว
โอ้มาแล้วฝนตกมาแล้ว
เออเอาออกก่อนนะ
เก็บกันเด้อ
เอาออกก่อนนะ
เอาตัวมันเปียกเข้ารถก่อนนี่
อ่า ฝนจะตกเนาะตอนนี้กำลัง
ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตายรถ
มามามา
ตามหู
กินแค่คนกินแค่คน
แห้งฝนเลย จะเป็นแล้ว
ปลาไม่สู้เท่าไหร่
เอา
ได้บวกกันหนึ่งไงอ่ะ
เอ๊ะตามหู
มาเอ้าถึงมาเฮา
มามา มามา
พี่โยนเบิดเลยเออ มันเห็นก้นเลย เอา
มามามา
มาเด้อ มาตัว กลางสายฝนเลยนี่ ฝนตก พายุเข้า
จังงอยตรงเม็ด
พายุเข้า ทิ้งป่าโอ้ยบ่สุกซ้ำมัน พี่น้องเอ้ยกินข้าวแข้งบน โอ้ เฮ็ดสลัม เฮ็ด โอ้ เอากันปั้นแล้วก็ เอา ปลาเก่งปลาเข้มเข้มจุดจาง
โอ้ปั้นก็ได้ละ
อ่า หุ่นนะหุ่นว่า โอ้ ปิ้งปลาเฮ้ย ทุกแล้ว เอา
ยังยัง
ทุกแล้วทุกแล้วกินรถ อืม แก้ว
เดี๋ยวเอาเลยนะ
โอเคทุกคนตอนนี้กำลังจะออกไปหยามอง ทีมงานครูมองท่าแล้วไปไหน อ่าปลาซิวน้อยอ่ะดิ เทียบเลย โอ้โหหมานอยู่มือนี้หมานอยู่
ได้ก้อยได้ก้อย
พอได้ก้อย ก้อยให้ได้ก้อยผลห้ามหัว กินข้าวตาม
ก้อย ก้อยไหม
เมื่อเมื่อก้อยไหม
ก้อยไหมแหละ
หามเลย ผลห้าม รถท่านจะขึ้นได้อยู่บ่ได้บัดนี้ เอาแล้วโซล่าไปเลยเก็บ เอาคือบุปิดเลย ปิดบ่ได้แล้ว ห้อยเมื่อเลย
โอ้ยเว้ย
เออเพื่อเขาสิปิด ค่ำก็แล้ว เก็บเก็บเก็บ
หม้อของจง
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะนั่นคือว่าผลทำหัวพวกเขาหลายพวกเขาจะขอกลับก่อน ผาห้องผาดังแล้ว ไหวบ่ไหว บ๊ายบาย